สนับสนุนโดยได้เห็นมากกว่าเพลง ได้เป็นมากกว่าศิลปิน Show Music and Entertainment ค่ายเพลง Pop Mass ใหม่ล่าสุดจาก RS ดอกจัน 491199 พยากรณ์เจาะลึกทุกมุมชีวิตกับคลับพยากรณ์
กลับมาแล้ว ตอนนี้นะคะก็ได้เวลามาโฟกัสศิลปินคนโปรดของเพื่อนๆกันบ้าง วันนี้ค่ะเราจะพาเพื่อนๆไปโฟกัสพี่ฟิล์มกันกับอัลบั้มใหม่ของเขานั่นเอง ไปชมกันเลยค่ะ
ช่วง In Focus สนับสนุนโดย YouTube Blossom White BB Powder แค่แตะก็ขาวสว่างใส
Happy Heart Day
ช่วง In Focus วันนี้จะพาไปโฟกัสกับเบื้องหลังการถ่ายทำ MV ที่ Big Production กันสุดๆ ใครที่ได้ชมรับรองว่าต้อง happy กันสุดๆ แน่นอนเลยล่ะค่ะ กับเพลงนี้ Happy Hurt Day จากฟิล์มรัฐภูมิค่ะ
Happy Heart Day
Happy Heart Day ค่ะ
สวัสดีครับ ผมฟิล์มนะครับห่างหายไปนานนะครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่นะครับ กับเพลง Happy Hurt Day วันนี้ผมก็กำลังถ่ายอยู่ครับ ที่เห็นมี location ด้านหลังสวยๆ แบบนี้นะครับ ในเพลงนี้นะครับ เรื่องราวของ MV เนี่ยเป็น music series ครับ เป็นบริษัทที่บำบัด hurt เกี่ยวกับเรื่องของความรักให้กับทุกๆคนครับ วันนี้เนี่ยก็มีคนมาปรึกษาความรักของผมหลากหลายรูปแบบเลยครับ หลากหลายอารมณ์ด้วย แต่ผมก็มีวิธีแก้แบบสนุกๆไว้ให้กับทุกๆคนนะครับ
จะลองมีรักข้างใน มาดามหัวใจที่หัก แม้ไม่มีใคร
เพลงนี้ได้เพื่อนรุ่นพี่คู่ซี้นะครับ เป็นพี่โกติครับ มาร่วมเพิ่มความสนุกให้กับ MV เพลงนี้ครับ
ครั้งก็ยังไม่ตายยังคงหายใจสบายสบาย ซดน้ำตาทุกหยดกลืนลงใจให้หมด เป็นโสดกี่ทีก็ไหวอกหักกี่ครั้งก็ยัง
หนูเนี่ยได้รับบทเป็นคู่หูของฟิล์มนะครับผมเราก็จะต้องทำให้ความรักของเขาสมหวังนะครับผมแล้วก็เราก็จะต้องช่วยคนอื่นด้วยครับ love scene ถามว่าเป็น love scene ไหมเกือบจะเป็น love scene อนาถนะหนูก็รู้จักลาล่านะแต่ว่าก็ผู้หญิงเขาแรงอ่ะจนเรารู้สึกว่าเราไม่กล้าจะถึงเนื้อถึงตัวเขาเขาแรงกว่าเรานะ อายอ่ะ
I love you. Love you too.
วันนี้ฟิล์มรัฐภูมิติดต่อลาล่าที่มาเป็นนางเอก มันเป็นอะไรที่กลมกลืนกันมากด้วยหน้าตาของลาล่านะคะ หน้าตาที่แบบว่าอินเตอร์กับที่เป็นภาพฟิล์มรัฐภูมิกับลาล่าเป็นอะไรที่ match กันมากๆวันนี้เป็นวันที่ถ่าย MV วันแรกเลยค่ะ วันนี้เป็นลายเต้นเป็นลายเต้นคือเต้นเต้นอย่างเดียวเต้นสะบัดโลกเลยค่ะ
บรรยากาศสนุกครับ แถมได้น้องนางเอกที่น่ารัก แล้วก็น้องเขาเก่งครับ
มินก็ได้รับบทบาทเป็นคนป่วยค่ะ ที่แบบเห็นดอกกุหลาบแดงไม่ได้ พอเห็นเมื่อไหร่เนี่ยก็จะนึกถึงแฟนเก่า พอพี่ฟิล์มเอาดอกกุหลาบหรือเอาอะไรมาให้ก็ร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
การเล่น acting แบบ comedy แบบนี้มันจะเล่นยากแต่น้องเขาเล่นได้ดีครับ เต้นเยอะมากนะครับ ผมไม่เคยเต้นแบบนี้มาก่อน ซึ่งถ้าเต้นไม่ยากเหมือนเมื่อก่อน แต่ถ้าเต้นเนี่ยใช้ inner จากข้างในเยอะมาก ต้องยิ้มตลอดเวลา feel คล้ายๆกับแบบทีมเต้น leader ของปอมปอมในสมัยก่อนที่ต้องแบบ active ตลอดเวลาอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้มันเหนื่อยฮะ แต่มันก็สนุกดีครับกับเพลงนี้
ก็อยากจะให้ติดตามดูความน่ารักของพวกเรานะคะ
เป็นเพลงน่ารักน่ารักค่ะ มินฟังครั้งเดียวก็จำได้แล้วก็อยากให้ทุกๆคนฟัง
แบบฟังปุ๊บนี่อยากจะขยับตามตึ้งตึ้งตึ้งอะไรอย่างเงี้ย
คืออยากให้ทุกๆคนดูแล้วมีความสุข อยากให้ทุกๆคนดูแล้วยิ้มได้ ไม่มีความทุกข์หลงเหลืออยู่เลย แค่นี้ผมพอใจและผมก็ดีใจมากๆนะครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็ได้คิวพี่ฟิล์มนะคะ มาพูดคุยในรายการ Kamikaze Club ของพวกเรากันแล้วนะคะ เร็วๆนี้เจอกันแน่นอนค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานของพี่ฟิล์มด้วยละกันนะคะ หรือว่าจะติดตามผลงานของศิลปินอื่นๆใน RS ก็ได้เหมือนกันค่ะ ที่นี่เลย www.rsfriends.com ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ มีเรื่องดีๆอีกเรื่องมาฝากกันนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะ มีเพื่อนๆนะคะมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ จะมีคำแนะนำดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันด้วย เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
Tea Break Break to University สนับสนุนโดย Tea Break หอมแบบชาอังกฤษต้นตำรับ สวัสดีครับ วันนี้ Tea Break Break to University เรามาตามติดชีวิตของดาวมหาวิทยาลัยกันที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กันครับ ได้ข่าวว่าความฝันของเธอคือการใช้กฎหมายช่วยเหลือผู้อื่น งั้นไม่รอช้า เราไปคุยกับเธอกันดีกว่า
สวัสดีค่ะ น้อยหน่อยค่ะ ธนรัตน์นวลมณี ปี 2 คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้รับตำแหน่งเป็นดาวมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปี 2554 ค่ะ อ๋อใช่แล้วค่ะ คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเรานะคะ ก็สืบทอดประวัติอันยาวนานมาจากโรงเรียนกฎหมายนะคะ กระทรวงยุติธรรม ซึ่งตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2440 ค่ะ โดยมีชื่อเมื่อเริ่มก่อตั้งว่ามหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองค่ะ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งที่ 2 ของประเทศไทยค่ะ โดยมีศาสตราจารย์ ดรปรีดีพนมยงค์นะคะ เป็นผู้ประสาทการคนแรกและคนเดียวของเราค่ะ เพราะหลังจากนั้นเนี่ยตำแหน่งนี้ก็ถูกเรียกว่าอธิการบดีแทนค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะคณะนิติศาสตร์ของเราเนี่ยก็มีอายุครบ 115 ปีแล้วค่ะ เพราะว่าอยากรู้กฎหมายค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกฎหมายเป็นอะไรที่เป็นสากลด้วยค่ะ คือทุกประเทศเนี่ยต้องมีกฎหมายใช่ไหมคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยก็เปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้เรียนรู้การปฏิบัติจริงด้วยในการเรียนรู้ของสาขาวิชานิติศาสตร์นะคะไม่ว่าจะเป็นการศึกษาการพิพากษาของศาลหรือว่าจะเป็นในเรื่องของทฤษฎีที่ต้องเรียนกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของกฎหมายด้วยค่ะ ก็เคยผ่านเวที Miss Teen Thailand กับ Miss Universe Thailand มานะคะ แล้วก็ที่ใส่ที่ชอบการประกวดเนี่ยก็เพราะว่ามีโอกาสได้พบเจอเพื่อนใหม่ๆด้วย แล้วก็ได้ประสบการณ์ดีๆ แล้วก็ได้ลองทำกิจกรรมที่ไม่เคยทำด้วยนะคะ เหมือนกับ ที่เบรกรสชานมขวดนี้ค่ะ ก็นอกจากนี้เราจะชอบแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ยังชอบอีกด้วยค่ะ ก็เป็นงานของคณะค่ะนั่นก็คืองานวันระพีค่ะว่าน้อยๆเนี่ยเป็นทูตระพีค่ะ ซึ่งวันระพีเนี่ยนะคะก็เป็นวันที่เรารำลึกถึงพระบิดาแห่งกฎหมายไทยค่ะนั่นก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ค่ะ ปีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะก็จะเชื่อกันเป็นความเชื่อที่ส่งต่อมาจากรุ่นพี่อะค่ะว่าถ้าเกิดว่าอ่านหนังสือกฎหมายแพ่งและพาณิชย์จบเนี่ยก่อนวันระพีก็จะสอบผ่านวิชาแพ่งและพาณิชย์ค่ะ เอาให้น้องๆเนี่ยอ่านความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยเป็นพื้นฐานกฎหมายเข้ามาด้วย เพราะว่าข้อสอบเนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นส่วนของพื้นฐานกฎหมายด้วยค่ะ แล้วก็ยิ่งที่ถ้าน้องสอบติดเข้ามาเรียนเข้ามาในคณะนี้แล้วเนี่ย ข้อสอบก็คือจะไม่มี choice เลยก็คือจะเป็นเขียนอย่างเดียวเลยก็ฝึกเรียงความย่อความมาไว้จะดีกว่าค่ะ เพราะว่าข้อสอบก็ 5 ข้อ 3 ชั่วโมง 100 คะแนนทีเดียว final ทั้งเทอมที่เรียนมาคือ100คะแนนวันนั้นวันเดียวเลยก็การเขียนแล้วก็การจับใจความหรือว่าความเข้าใจกับกฎหมายเนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะ
เป็นคำแนะนำที่ดีมาก ๆ เลยครับ แบบนี้ทีเบรกต้องขอมอบความหอม แบบชาอังกฤษต้นตำรับ เอาไปสร้างความสดชื่นให้กับดาวมหาวิทยาลัยของเราด้วยครับ สัปดาห์หน้าเราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจของน้อง ๆ นักศึกษาจากคณะไหน ต้องติดตามชมกันให้ได้นะครับ
โอ้โห ดีจังเลยได้ความรู้เยอะแยะมากมาย แล้วก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆ หลาย ๆ คนนะคะ
ส่วนตอนนี้นะคะเรามีไฮไลท์ของโปรเจกต์พิเศษนะคะ การค้นหา 16 ศิลปินที่จะได้มาสร้างสรรค์ผลงานภายใต้สังกัด Show Music and Entertainment นะคะ ค่ายใหม่ล่าสุดของ RS ค่ะ
วันนี้ค่ะเรามีภาพบรรยากาศการออดิชั่นนะคะในสัปดาห์ที่ 1 และสัปดาห์ที่ 2 มาฝากเพื่อนๆกันค่ะโหตื่นเต้นจังเลย อยากจะรู้แล้วว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยจะเจ๋งขนาดไหนงั้นเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
และนี่คือช่วงไฮไลท์พิเศษของโปรเจกต์สุดยิ่งใหญ่ Show Music The Audition เพื่อค้นหา 16 ศิลปินใหม่ที่จะได้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัว ภายใต้สังกัด Show Music and Entertainment วันนี้เราได้นำภาพบางส่วนของการเปิดออดิชั่นในสัปดาห์ที่ 1 และ 2 มาให้ได้ชมความสามารถของผู้สมัคร ที่ต้องการคว้าโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของพวกเขา จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
เป็นแฟนกันไหม ฉันถามใจมันนาน ก็กว่าจะมั่นใจ
งั้นขอดูเต้นสักนิดสิคะ คือเรื่องเต้นพี่ไม่สงสัยแล้วนะตอนนี้แต่ทีนี้แบบว่ามันติดเรื่องร้องอ่ะ คือหนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะใส่เหล็กหรือเปล่ามันทำให้การออกเสียงคำบางคำมันไม่ชัดก็ลองปรับแก้ดู
โจทย์ความรักจะจบเช่นไร ยังไม่รู้หัวใจ ตัวเอง
มันอาจจะเป็นเพราะว่ามีทั้งกีตาร์และร้องไปพร้อมกัน ก็เลยจะเป็นเตี้ยอุ้มค่อม
Want your bad romance. I want you ugly, I want you to say
เป็นกาก้าที่เรียบร้อยมาก
'Cause you're everything as long as it's free.
เอามา อีก
I want your love.
เอาอีก เอาอีกมันเหมือนกังวลกลัวอะไรก็ไม่รู้อะ
มันไม่เต็มที่
เออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหนูตื่นเต้นแล้วหนูทำแบบนี้ พี่ก็จะ
ให้แบบตื่นเต้นอะ
หนูไม่มั่นใจที่จะทำพี่ก็ไม่มั่นใจที่จะให้เข้ารอบเหมือนกันน่ะ
และนี่คือส่วนหนึ่งของความสามารถและความตั้งใจจากผู้สมัครนับพันที่ต้องการคว้าโอกาสที่จะได้เป็นหนึ่งใน 16 ศิลปินใหม่ ภายใต้สังกัด Show Music and Entertainment มารอชมกันต่อนะครับว่าเส้นทางที่มุ่งสู่ที่สุดของโชว์ของพวกเขาจะเป็นยังไง ติดตามกันได้กับ Highlight Show Music The Audition สัปดาห์หน้านะครับ
ก็คอยติดตามไฮไลท์เด็ดๆ แบบนี้ได้กันทุกสัปดาห์เลยนะคะ เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆเลยค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารของศิลปินต่างประเทศกันบ้าง จะเป็นใครนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามพร้อมกันค่ะ